สวัสดีครับ TheEkk รีวิวนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแว่นตาว่ายน้ำนะครับ พอดีลูกชายไปเรียนว่ายน้ำแล้วก็เขาขึ้น step level ที่ 2 แล้วนะครับ ก็น่าจะต้องใส่แว่นตา สำหรับดำน้ำอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปได้ยี่ห้อวิวนะครับ ตัวนี้ผมได้มาราคา 550 บาทนะครับ ก็ตอนแรกก็งงเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมแพงจัง พอดีคนขายบอกว่า มัน made in Japan นะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งพอมาดูดีๆเนี่ย ไอ้ที่ว่ามันบอกว่าแพงอะ่ะ เพราะว่า มันสามารถที่จะ easy adjust ได้นะครับ ก็คือปรับสายรัด ได้ง่าย เหมือนว่าพอสวมปุ๊บแล้วก็ดึง ตรงด้านข้างอะครับ ขอบยางด้านข้างมันก็จะรัดเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยลูกชายผมเขาเลือกเองนะครับ น้องนิกเขาหยิบแล้วก็เขาก็ชอบ ของเขาเอง แล้วก็เป็นแว่นอันแรกที่ยอมให้ใส่ให้นะครับ เพราะว่าแว่นอื่นนี่เขาจะไม่ยอมเลยนะครับ เขาจะต่อต้านเลย แต่อันนี้คือเขายอมนะครับ ก็ลองแกะกล่องออกมาดูนะครับ ก็ เนี่ยครับ ตัวแว่นนะครับ ก็มียี่ห้อวิวติดอยู่นะครับ ก็เป็นของญี่ปุ่น นะครับ ตัวสายรัดด้านหลังก็เป็นแบบ2เส้นนะครับ นี่ไม่ขาด มันจะช่วยเรื่องของการไม่ขาด แล้วก็ที่เขาบอกว่ามัน ไม่เจ็บก็คือไม่รัดมาก มันก็คือเป็นยางซิลิโคนเนี่ยครับ มันจะไม่เจ็บ แล้วก็เนื้อเฟรมเป็นเฟรมเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นเฟรมเดียวกันเลย ป้องกัน การเสียหายอะไรเงี้ยนะครับที่เขาเขียนเอาไว้นะครับ ใน ตรงข้างกล่องนะครับ นี่ แล้วไอ้ที่บอกว่า easy adjust ก็คืออันนี้แหละครับ เนี่ย มันสามารถที่จะดึงนะครับถ้าเราไม่ได้ใส่อย่างเงี้ย เราก็กดตรงนี้ได้นะ กดแล้วก็ดึง นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยได้ละ เห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับ ถ้าใส่กลับเข้าไปก็ดึง ปื๊ดตึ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 ๊ด นี่เห็นไหมครับ ง่ายๆ เหมือนเวลาน้องใส่ปุ๊บ น้องก็สามารถที่จะดึงตรงนี้ได้เลย นะครับ ไม่ต้องยุ่งยากเลย ให้มันพอดีกับตัว เราอาจจะใส่ให้หลวมไว้ก่อน แล้วก็ไปดึงปรับตอนที่น้องสวมแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เด็กไม่เกิดการกลัวอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ยอมที่จะใส่แว่น นะครับ ก็คิดว่า น่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็ลองดูนะครับ เลือกที่น้องชอบแล้วก็เหมาะสมนะครับ ซึ่งลูกชายผมเขาก็เลือกอันเนี้ยเลือกเองนะครับ แล้วก็ใส่ตอนออกจากร้านก็ใส่ออกมาเลย นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ